กินเข้าไปแล้วอาจจะไม่รู้ว่ามันเป็นเนื้อจากพืช คือกัดเข้าไปแล้วเนี่ยความสัมผัสมันอะมันค่อนข้างที่จะ smooth ของที่มันไม่กรอบเนี่ยมันจะไม่มีเสียงนี้ เนี่ย เอ้ยตากล้องเอาให้ตากล้องชิมหน่อยนี่ไม่รู้อ่ะ
คือมันไม่รู้
ใช่ป่ะมันไม่รู้อ่ะว่าเป็นอันนี้มันคือโบโลน่าไม่รู้ว่ามันเป็นเนื้อจากพืชเนี่ยโปรตีนทั้งถุง 16 กรัม พี่บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์ที่ว่าเป็นพระเอกเลยแล้วกัน เนื้อจากพืชเนี่ยมันจะสู้เนื้อสัตว์จริงๆได้ไหมผลิตภัณฑ์ที่เราเลือกมาวันนี้เนี่ยยี่ห้อ Meatzero เราจะเอามารีวิว 5 เมนูด้วยกัน แกะไปกินไปเล่าให้ฟังด้วยนะครับว่าฉลากโภชนาการเป็นยังไงบ้าง พี่ไม่ค่อยได้ทำคลิปแนวแบบมุกบังเลยเนี่ยไม่เคยทำเลยนะเขินๆหน่อยแต่นั้นถ้าเกิดว่าชอบนะครับสนับสนุนก็ง่ายๆครับดูคลิปนี้ให้จบเดี๋ยวไปเจอกันตอนที่เราแกะกินกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลย เมนูแรกเนี่ยเป็นเบอร์เกอร์หมูจากพืชถ่ายให้ดู ก่อนจะแกะฉลากเฮ้ยก่อนจะแกะซองพี่ขออ่านฉลากนิดนึงเขาบอกว่าเทคนิคการสร้างรสสัมผัสเนื้อสัตว์อันนี้เป็น Plant Tech ทำให้รสสัมผัสเนี่ยทั้งรสชาติกลิ่นเหมือนเนื้อสัตว์อันนี้นะ แกะเลยนะ สไตล์พี่ก็ต้องอย่างนี้แหละ เปิดให้ดูนี่นะครับ อันนี้เป็นเบอร์เกอร์หมูจากพืชเอาเลยนะ พี่เป็นคนที่ชอบกลืนแล้วถึงจะรู้เรื่อง คืออย่าคาดหวังความแบบว้าจากพี่อะคือพี่เป็นคนที่เวลากินของอร่อยแล้วจะไม่ค่อย react เท่าไหร่ แต่ว่าเอาเป็นข้อๆเลยนะ คนทั่วไปเนี่ยกินเข้าไปแล้วอาจจะไม่รู้ว่ามันเป็นเนื้อจากพืช คือกัดเข้าไปแล้วเนี่ยความสัมผัสมันอะมันค่อนข้างที่จะ smooth อร่อยไหมอร่อยสำหรับเมนูนี้พี่จะติดอย่างเดียวคือ <laughs> พี่ไม่ชอบข้าวโอ๊ตบนขนมปังอันนี้คือส่วนตัวมากๆเลยนะ พี่เป็นคนที่ชอบกินขนมปังขาว นึกถึงเมนูนั่นเคยกินเบอร์เกอร์ไก่ spicy ที่เป็นบาร์บีคิวของเซเว่นป่ะรสชาติซอสอาจจะใกล้เคียงความรู้สึกอาจจะใกล้เคียงกัน คุณค่าโภชนาการเนี่ยด้วยความที่ plant based เนาะก็เป็นเนื้อจากพืชเนี่ยก็ทำให้มีคอเลสเตอรอล0ไขมัน 11 กรัมคาร์โบไฮเดรตก็คือขนมปังนั่นเองนะประมาณ 32 กรัม แล้วก็โปรตีน 13 กรัม ทั้งหมดเนี่ย 280 แคลอรี่ อยากให้ทุกคนมองอย่างนี้ว่าเมนูแบบเนี้ยมันเน้นความสะดวกก็คือฉีกปุ๊บอุ่นกินได้เลย เป็น snack ที่อาจจะกินก่อนออกกำลังกายก็ได้หรือหลังออกกำลังกายเสร็จในอันเนี้ยก็จะมีโปรตีนจากพืช 13 กรัม ต่อไปนะครับคือโบโลน่าซึ่งมันมีโบโลน่าพริกนะครับกับโบโลน่าแบบไม่ใส่พริกนะพี่จะลองชิมดูอันนี้ต้องบอกตรงๆเลยนะว่าพี่ยังไม่เคยกินนะครับดังนั้น reaction ที่จะได้เนี่ยก็เป็น reaction ที่ครั้งแรกนะครับขอเริ่มจากอันที่เป็นไม่มีพริกก่อนรสชาติน่าจะเบากว่า ใช้มือนะ นี่ ส่วนตัวพี่จะชอบเอาอันเนี้ยไปทอดก่อนไปทอดใส่น้ำมันนิดเดียวพอนะครับไปทอดให้มันเกรียมกินกับไข่ แค่พูดก็หิวแล้วออมเล็ตอะไรพวกนี้นะ พี่เชื่อว่าถ้าเอาไปลองให้คนที่ไม่รู้ว่ามันเป็นเนื้อจากพืชเนี่ยกัดเข้าไปอะไรคือแบบเฮ้ยอันนี้มันคือโบโลน่าถ้าใครที่เคยกินโบโลน่าของเซเว่นนะอันนี้จะต่างรสชาติจะมีความเป็นพริกไทยมีความแบบ smoky อ่ะกลิ่นควันบาร์บีคิวนิดหน่อยอร่อยคนละแบบกัน <coughs> ที่จริงพี่สนใจนี้ตัวเนี้ยรอแกะตัวนี้เลยดูนี่ ดูออกไหมว่าเป็น plant-based ซื้ออันนี้ซื้อพี่ว่าเสน่ห์ของโบโลน่าเนี่ยมันต้องมีพริกและไอความที่มันมีพริกเนี่ยมันเลยทำให้มันอร่อยเรามาลองดูฉลากกันดีกว่าสองอันไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่คือทั้งคู่เนี้ย เฮ้ยโปรตีนทั้งถุงนะ16 กรัมอันเนี้ยพี่บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์ที่ว่าเป็นพระเอกเลยแล้วกันขออ่านส่วนผสมก่อนด้วยความที่เมนูอันเนี้ยพี่สนใจเป็นพิเศษเขาบอกว่าเป็นโปรตีนจากพืชเป็นถั่วเหลืองกับข้าวสาลี 78% ปกติแล้วเนี่ย soy protein ก็ค่อนข้างที่จะเป็นแหล่งโปรตีนจากพืชที่ดีมีเครื่องปรุงรสมีไข่ขาวผงที่เขาโปรโมทว่าเป็น vegetarian เนี่ยเนื่องจากว่าอันนี้มีส่วนผสมของไข่ด้วยแต่ว่ามันก็ meat free ค่อนข้างเหมาะกับคนที่เป็น flexitarian ทีนี้ขออธิบายต่อนิดนึงนะคำว่า plant based diet หรือว่าโภชนาการแบบกินพืชใช่ไหมครับเขาก็จะมีหลายรูปแบบเช่นไม่บริโภคอะไรที่มาจากเนื้อสัตว์เลยหนังสัตว์น้ำผึ้งนมก็ดื่มไม่ได้เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าวีแกนส่วน flexible นะครับก็คือคนที่ยืดหยุ่นได้เนี่ยก็จะเรียกว่า flexitarian ซึ่งผลิตภัณฑ์อย่างเงี้ยจริงเขาเขียนในฉลากค่อนข้างเหมาะกับคนที่เป็น flexitarian ก็คืออยากจะลองกินเนื้อสัตว์ไปด้วยแล้วก็กินโปรตีนจากพืชดูก็ยืดหยุ่นได้เนี่ยอันนี้ค่อนข้างเหมาะนะครับอย่างพี่เองเนี่ยก็เข้าอยู่ในกลุ่ม flexitarian นะครับคือกินโปรตีนจากทั้งพืชแล้วก็ทั้งสัตว์เป็นต้นครับพี่ว่าพี่ได้พระเอกของวันนี้ละโดยที่ยังอาจจะยังไม่ได้ลองเมนูอื่นนะแต่ว่าขอปักหมุดไว้ก่อนว่ารีวิวทั้งหมดนี้วันนี้แล้วพี่น่าจะซื้อผลิตภัณฑ์ไหนกินบ่อยๆนะครับ อันนี้โอเคนะต่อไปนะครับคือนักเก็ตนี่ เป็นนักเก็ตไก่จากพืชเขาแนะนำใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับหรือว่าหม้อทอดลมร้อนถ้าใครไม่มีก็เอากระทะมาใส่น้ำมันแล้วก็ทอดให้มันกรอบแล้วก็พลิกด้านเอาให้ลองฟังเสียงดูว่า คำว่า texture อะคำว่าแบบไอสัมผัสมันเป็นยังไงเดี๋ยวจะฟังเสียงนี่ ของที่มันไม่กรอบเนี่ยมันจะไม่มีเสียงนี้ใช่ไหม เอาพี่ลองชิมนะ
ดูความกรอบดูความกรอบ
เอ้ยเบอร์เกอร์ไปไหนครับ เทคนิคของเราคืออย่างนี้ครับ ซอส เนี่ย นี่ซอสนักเก็ตมันต้องเป็นซอสบาร์บีคิวอย่างนี้ ดีจะบอกทีมงานว่าหาผลิตภัณฑ์อย่างเงี้ยมาให้พี่กินบ่อยๆพี่ชอบอีกชิ้นนะมาดูนี่ เนี่ย ไอ้ตากล้องเอาให้ตากล้องชิมหน่อยนี่ เนี่ย ไม่รู้อ่ะ
คือมันไม่รู้จริง
ใช่ป่ะมันไม่รู้อ่ะว่าเป็นแบบมันมาจากพืชอ่ะ
แล้วมันเหมือนเนื้อด้วย
มันเจ๋งตรงที่ว่ามันกรอบทั้งถุงเนี่ย460 แคลอรี่ไขมันทั้งถุงอ่ะ18 กรัมแล้วก็โปรตีนทั้งถุงนะครับ26 กรัมคาร์โบไฮเดรตทั้งหมดเนี่ย46 กรัมก็ not bad สำหรับพี่เนี่ยมันก็ยังสู้ อันนี้ไม่ได้ในเชิงของคุณค่าสารอาหารอันเนี้ยไขมันน้อยกว่าโปรตีนสูงกว่านะครับก็ยังเป็น winner สำหรับพี่อยู่มันยังอยู่ในแบบ snack อ่ะเป็น snack high protein ที่ดีอะแต่ถามว่าความอร่อย อย่างนี้เลยเมนูต่อไปนะครับข้าวกะเพราเนื้อสับจากพืชนี่ พี่ยังโหยหาไอ้นักเก็ตเนี่ยยังแบบเดี๋ยวจะถ่ายเสร็จแล้วค่อยกินต่อ นี่มันคือทางเลือกอะเราก็ปกติก็จะกินกะเพราเซเว่นอยู่แล้วนะครับ เริ่มจากกลิ่นนะเปิดมาถึงปุ๊บนี่มันคือกะเพราเซเว่น ผัดกะเพราเนี่ย มันกินแบบนี้ นี่ว้าวว้าวเลยนะไม่ว้าวก็ไม่ว้าวนะ ว้าว ว้าว หูดีอ่ะไม่ต้อง acting อ่ะอันนี้บอกเลยว้าวว้าว
ว้าว
พวกเราดูพี่กินอ่ะแล้ว reaction ที่มันทำให้พวกเราอร่อยไหมนะว้าวคนที่ทำรายการแบบมุกบังอ่ะเขาจะกินแล้วมีเสียง อะไรเงี้ย <laughs> พี่ทำแล้วพี่รู้สึกแปลกๆก็พยายามกินให้แบบเป็นตัวของตัวเองที่สุดนะครับไม่มี acting อะไรคือถ้าอร่อยก็แบบอะไรเงี้ยนะว้าวอย่างเมนูเนี้ยอาจจะเป็นเพราะว่าเครื่องปรุงเขาแรงด้วยแหละคือมีความเผ็ดเราดูฉลากนิดนึงที่เขาเขียนไว้นะครับเขาบอกว่าทั้งหมดเนี่ยพลังงาน400แคลโปรตีนอันนี้ไม่เยอะเท่าไหร่ก็คือโปรตีน5กรัมต่อหน่วยบริโภคทั้งหมดเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ15กรัมดังนั้นโปรตีนก็จะไม่ได้อยู่ในสัดส่วนที่เยอะเท่าไหร่คือดูก็รู้อะนะครับลองดูง่ายๆอันนี้คือข้าวนี่คือส่วนที่เป็นเนื้อจากพืชใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราไปเปรียบเทียบกับอันเนี้ยยังไงอันนี้ก็ชนะอยู่ดีนะครับในฝั่งของโปรตีนเนาะแต่ว่าสำหรับใครที่ชอบรสจัดอันนี้น่าจะเหมาะรสชาติค่อนข้างแรงคือเหมาะกับพี่ปกติพี่เป็นคนกินเค็มพี่เป็นคนไม่กลัวโซเดียมเลยถึงแม้เราจะกินโซเดียมจากอาหารทั่วไปเงี้ยเดี๋ยวเราก็ไปได้โซเดียมแฝงจากแหล่งอื่นพี่จะไม่ค่อยกังวลกับโซเดียมพวกนี้เท่าไหร่จัดมาเลยโซเดียมเนี่ยพี่ชอบ เมนูต่อไปนะครับก็คือสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศเนื้อสับจากพืช อันนี้นะครับ เฮ้ย ส้อมที่ออฟฟิศเราเนี่ยบางทีมันจะมีรูปทรงประหลาดๆแบบนี้ เพราะว่าออฟฟิศเราแต่ละคนนี่ดูตากล้องเลยดิกินส้อมงอหมดอันนี้คือยังไงต้องคลุกก่อน ถ้าทั่วไปเนี่ยเขาก็ต้องคลุกแต่ว่าอันนี้พี่ขอแบบแค่นี้ก่อนแล้วกัน หอมป่ะ เริ่มจากกลิ่นนะครับ หอมเมื่อกี้ยังคุยกับทีมงานอยู่พี่กินมาทั้งหมดอันนี้เมนูที่5ใช่ไหมเปิดออกมาปุ๊บเราเริ่มไม่รู้แล้วว่ามันกำลังแบบรีวิวผลิตภัณฑ์เนื้อจากพืชอยู่อันนี้ ร้อนเลยนะ รสชาติมันจะแบบน่ารักน่ารักหน่อย
อันนี้พี่รู้จะพูดยังไงเลย
เฮ้ยคือ
ลุ้นลุ้นหนูก็ลุ้นพี่จะพูดอะไรวะ
อึดอัดแล้วเกิน
มัน
พี่จะพูดอะไรอะ
รสชาติมันตอบไม่ง่ายเลยนะว่าพี่เคยทำงานร้านอาหารอิตาเลียนมาก่อนรสชาติเนี่ยคนไทยชอบปกติสปาเกตตี้เนี่ยซอสแบบนี้ใช่ไหมที่คนไทยชอบนะจะมีรสหวานติดหวานแล้วก็มีเค็มแบบอันเนี้ยเค็มนะครับแล้วก็รสค่อนข้างจัดอร่อยอร่อยเดี๋ยวทั้งหมดเนี่ยวันนี้จัด ranking ให้เลยอันดับแรกของพี่นะที่พี่จะซื้อนะครับซ้ำบ่อยๆนะคือนี้ฝากไปบอกทางเจ้าของแบรนด์ด้วยนะครับบอกว่าอย่าให้มันหายไปจากเซเว่นนะครับลองนึกภาพดูถ้าเราเข้าเซเว่นโปรตีน16 กรัมโดยที่ไขมันน้อยเนี่ยมันมีเมนูไหนอีกอาจจะเป็นอกไก่นมเวย์ปั๊บทูน่ากระป๋องอะไรเงี้ยนะครับส่วนอันเนี้ยมันเป็นโปรตีนจากพืชเป็น option ที่ดีมากนะครับดังนั้นพี่จะให้อันนี้เป็น winner อันนี้นะขออันนี้นะครับอันดับ2ที่ก็เลือกไม่ถูกนะโอกาสจะได้ซื้อกินบ่อยกว่านะพี่ขอให้อันนี้นะครับอันนี้เป็นอันดับ2อันนี้เป็นอันดับ3ของพี่แล้วกันมันอร่อยจริงแต่มันต้องใช้หม้อทอดอันดับ4เนี่ยพี่ให้นี้แล้วกันเพราะในเชิงของความสะดวกอันนี้มันน่าจะง่ายกว่าอุ่นแล้วก็นิ่มเลยฉีกกินได้ง่ายนะครับด้วยความที่พี่เป็นคนชอบกินขนมปังขาวพี่ไม่ชอบให้มีแบบธัญพืชมันก็เลยรบกวนพี่นิดนึงนะแต่ถามว่าอร่อยไหมนะครับก็รสชาติดีเลยแล้วก็อันดับสุดท้ายคืออันนี้เป็นสปาเกตตี้เนื้อสับสาเหตุอย่างเดียวเลยก็คืออันนี้ต้องบอกก่อนว่าอร่อยนะปกติถ้าพี่ชอบกินสปาเกตตี้ที่เป็นแบบซอสมะเขือเทศเนี่ยมันจะมีความเปรี้ยวเป็นแบบมะเขือเทศมากกว่านี้สรุปนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาแหล่งโปรตีนจากพืชนะในแบบ ready to eat สะดวกซื้อที่คอเลสเตอรอลต่ำมากๆก็มีแหล่งโปรตีนจากพืชด้วยมีฉลากโภชนาการอันนี้พี่ขอบอกตรงๆเลยนะว่าสิ่งที่พี่ชอบที่สุดของทั้งหมดนี้เลยคือเขามี nutrition fact บอกนะครับลองไปเข้าสะดวกซื้อดูนะครับเราจะพบว่าบางผลิตภัณฑ์ไม่มีฉลากบอกโภชนาการอาหารแต่ละชนิดเนี่ยมันก็มีพลังงานต่างกันใครที่อยากจะซื้อไปลองกินดูอันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ของ Meatzero พี่ได้มาจาก Gourmet Market นะแต่ถ้าเกิดว่าน้องๆอยากจะลองซื้อตามดูที่ 7-Eleven ก็มีนะครับหรือว่าห้างสรรพสินค้าก็จะมีด้วยสำหรับวันนี้ถ้าใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยพี่ฟ้ามันนั่งกินโชว์อย่างเงี้ยว้าวว้าว
ว้าว
คือพี่ก็ไม่มั่นใจนะบอกตรงๆนะว่าพี่ไม่ชอบให้ใครมาดูพี่กินเวลาไปแบบไปเดทอะไรเงี้ยพี่ไม่ชอบไปกินข้าวเพราะว่ามานั่งเคี้ยวให้คนดูเนี่ยมันเขินแต่ถ้าเกิดว่าชอบรู้สึกว่าพี่กินแล้วพี่ให้ข้อมูลได้ดีนะเม้นต์มาบอกกันด้วยนะครับว่าอยากให้รีวิวอะไรอีกแล้วเจอกันใหม่เนาะ episode หน้านะครับสำหรับวันนี้เนี่ยขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ดูกันจบครับ